สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel Birdeyeview ค่ะ วันนี้มาพบเจอกับนกกันอีกครั้ง คลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องใครกันนะที่เขาจะแบบอ่อนไหวนะคะ ถ้าได้อยู่ใกล้ๆคุณในช่วงนี้ กองไพ่ในวันนี้มีกันทั้งหมด 5 กอง กองไหน pop up โดดเด่นมามากที่สุดก็เลือกฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะ และแน่นอนตอนนี้ช่องของเรามี wallpaper แล้วสำหรับใครที่อยาก F wallpaper ก็ทักมาได้ที่ line @birdeyeview.mu นะคะ ซึ่ง wallpaper ของเราเนี่ยจะเป็น wallpaper แบบที่ custom หมายถึงว่าแบบทำมาเฉพาะบุคคลเท่านั้นนะคะ วันเดือนปีเกิดอาจจะต้องให้เราจะได้รู้ว่าเกิดวันอะไรต้องเปลี่ยนเวลาไหนปีอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้คำนวณสีของ wallpaper ได้ถูกต้องในแต่ละเรื่องนะคะเมื่อหมูมาสวัสดีพี่ๆก่อน โอเค มะหมูแม่อายคนลูก แม่อายเขาหนูทำตัวเป็นเด็กดีหน่อย ค่ะ เรารักกันนะคะ น้าหมูเป็นเด็กดี <laughs> โอเคค่ะ ก็ wallpaper นะคะ สามารถแอดมาได้ช่วยแม่โปรโมท wallpaper หน่อยลูก ค่ะ wallpaper ใช้ดีไหม wallpaper ใช้ดีไหม wallpaper ใช้ดีไหมคะ อ๋อ <laughs> ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวขายไม่ออก wallpaper โอเคค่ะ งั้นใครสนใจก็ add มาได้ที่ line @birdeyeview.mu ไปลุยกันเลยกับการเลือกกล่องไพ่ทั้ง 5 กล่อง ไปลุยกันเลยค่ะ
กองไพ่ในวันนี้นะคะ ทุกคนมีกันทั้งหมด 5 กอง 1 2 3 4 5 กองไหน pop up โดดเด่นมามากที่สุดไปเลือกฟังคำทำนายกันได้เลย ลุยกันเลยนะ
มาค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันเนาะสำหรับกองที่ 1 กันก่อน ใครที่จะอ่อนไหวเมื่อได้ใกล้คุณค่ะ โอ้โห คนนี้เขาน่าจะเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร เป็นมิตรภาพ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะผมออกสีสว่างกว่าเขาหน่อย แล้วนกว่าเขาไม่เคยเป็นเรื่อง toxic ในชีวิตคุณมาก่อน เขาน่าจะเป็นเพื่อนในชีวิตของคุณค่ะ ขอดูหน่อยว่าเพื่อนคุณคนนี้มีอุปนิสัยอะไรยังไงที่อยากจะบอก detail เกี่ยวกับเขานะคะ คนนี้เขาเป็นคนจริงใจมากเลยค่ะ คิดยังไงเขาก็พูดอย่างนั้น คนคนนี้เขาเป็นคนตรง <laughs> ตรงมากๆ คำพูดการสื่อสารอะไรต่างๆ ตรงไปหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญ คนคนนี้เขา คือนกว่าคุณไปเช็คให้นกหน่อย ถ้าเขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีแฟนแล้ว มีคู่แล้วก็ได้เหมือนกัน คือให้นกบอกตรงๆ range อายุเขาอะไม่น่าจะต่างกับคุณมาก คิดว่าอายุหรืออะไรต่างๆ น่าจะรุ่นราวๆคราวๆเดียวกัน นกว่าคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็จริงๆนกว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเพื่อนหรือกัลยาณมิตรในชีวิตที่จำกัดก็คือไม่ใช่ใครก็ได้ที่เขาจะดึงเข้ามาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมเขาถึงมาอ่อนไหวเมื่อได้ใกล้คุณ คือนกว่าความผูกพัน แล้วการที่แบบนกว่าเดี๋ยวคือความผูกพันแล้วเขาก็น่าจะเห็นปัญหาหรือเห็นปมหลายๆอย่างในชีวิตคุณต้องบอกก่อนว่าคุณไม่ใช่เป็นคนที่ตรงไทป์ตรงสเปคเขา แต่คนคนนี้ความผูกพัน การได้ใช้ช่วงเวลาสำคัญสำคัญด้วยกันและนกว่าเวลามันทำให้คนคนนี้เขาค่อยๆชอบคุณมากขึ้นค่อยๆประทับใจในตัวคุณมากขึ้นค่อยๆสนใจในตัวคุณมากขึ้นแล้วนกว่าเอาจริงๆคุณดูน่ารักดูมีเสน่ห์เวลาได้พูดคุยเวลาได้สื่อสารหรือเวลาได้ปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะคุณเป็นคนที่แบบ balance สถานการณ์ได้ดีแล้วก็เป็นคนน่ารัก Queen of Cup อะ นกว่าถ้านิยามคุณอะเขาจะนิยามคุณว่าดูน่ารักในสายตาของเขานะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วเขาจะทำอะไรไหมกับความอ่อนไหวนี้ เอาจริงๆนกว่าเขาไม่ทำอะไรหรอก เขาอาจจะพาตัวเองมาเจอคุณบ่อยๆพาตัวเองมาเจอคุณบ่อยๆพาตัวเองมาให้คุณเห็นหน้าค่าตาเขาบ่อยๆแต่เขาก็ระมัดระวังตัวนกว่าถ้าเกิดว่าเขามีแฟนแล้วมีคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้ทำตัวให้มันกระตกกระตากในการเข้าหาคุณขนาดนั้นโอเคเขาชอบคุณจริงประทับใจในตัวคุณจริง คุณดูน่ารักในสายตาเขาจริงแต่ว่านกว่าเต็มที่อ่ะ เขาก็จะทำตัวเป็นคนมีน้ำใจในชีวิตคุณแต่ไม่ได้เห็นว่าเขาจะ make a move อะไรใหญ่ๆขนาดนั้น นกว่าเขาไม่เดินหน้าเข้ามาจีบคุณหรอก เขาก็คงชอบคุณอยู่ในพื้นที่ของเขา ใช่นกรู้สึกว่าแบบ เขาประทับใจในตัวคุณค่ะเพราะว่ามันมีเวลาให้ความสัมพันธ์นี้มันผูกพันมากขึ้นมันมีความแน่นแฟ้นมากขึ้นแต่ถ้าจะให้เขาทำอะไรในความสัมพันธ์นี้เขาไม่ทำหรอก พื้นฐานแล้วเขาเป็นคนจิตใจดีเพราะฉะนั้นนกคิดว่าการทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางหรือการทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องแล้วมันจะทำให้คุณเดือดร้อนแล้วก็อาจจะ ทำให้มันมีปัญหาได้คือถ้าเขามีคู่แล้วนะนกคิดว่าเขาไม่น่าทำอะไรหรือจริงๆถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีคู่นกก็ไม่เห็นว่าเขาจะทำอะไรอยู่ดีเพราะเขาก็ดูระมัดระวังในการเข้าหาคุณ ไปกันต่อ กองที่2ใครกันนะที่เขาจะอ่อนไหวเมื่อได้ใกล้คุณ บางคนคนนี้เป็นคนอายุมากกว่าคุณค่ะถ้าเขาเป็นผู้ชาย ใช่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะอายุน้อยกว่าเขาเห็นไหมยังเมลยังฟีเมลขึ้น นกว่าคนคนนี้เหมือนความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันไม่ได้เริ่มจากการเดทการ flirt การจีบกันตั้งแต่ต้นเรามาดูกันว่าคนคนนี้เขาเป็นใครค่ะ นุกว่าคนคนนี้คุณ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับเขา ทีนี้ประเด็นคือนุกว่าบรรยากาศที่คุณได้เจอกับเขา หรือบรรยากาศที่คุณได้พูดคุยได้สื่อสารกับเขาอะค่ะ นกว่าคุณมีโอกาสได้คุย มีโอกาสได้สื่อสารกันในหลาย ๆ เรื่อง คือความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้เริ่มจากความรักตั้งแต่ต้น แต่ว่าคุณดูเป็นคนเก่ง ดูเป็นคนมีความสามารถ คุณดูเก่งอะในสายตาเขา Queen of Wands จะเป็นลักษณะของคนที่ดูแบบดูเก่ง ดู cool ดูเท่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็จะดูมีความแบบเก๋ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เขาเป็นคนยังไงที่เขาชอบคุณ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนวางแผนในชีวิตเขามากๆ นึกว่าเขาเป็นคนรักอิสระในชีวิตตัวเอง บางคนเขาโสดมานาน แล้วก็ไม่ได้มีคู่ ไม่ได้มี connection ของคนในชีวิตนานๆ บางคนเขามีเกณฑ์จะเป็นต่างชาติ หรือมีเกณฑ์อาจจะเป็นคนที่รักการเดินทางชีวิตแบบเดินทางไปนู่นมานี่เป็นชีวิตจิตใจ แล้วนุกรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เนี่ย ถ้าไม่เป็นต่างชาติก็เป็นคนที่ชีวิตเดินทาง ทีนี้การที่เขามาอ่อนไหวเมื่อได้ใกล้คุณ แล้วเขาจะทำอะไรคะ เอาจริงๆนะ นุกว่าเขาจะพยายามยัดตัวเองเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะยัดตัวเองเข้ามาพูดคุย อาจจะยัดตัวเองเข้ามาสื่อสาร ยัดตัวเองเข้ามาในชีวิตคุณ แต่มันไม่ได้เป็น way ของความ flirt อะไม่ได้เป็น way ของความจีบอะไรเงี้ย แต่มันเป็น way ของการได้พูดคุย ได้สื่อสาร กับคุณมากขึ้น อาจจะเป็นบรรยากาศแบบนั้น คืออาจจะแบบยัดตัวเองในเชิง เฮ้ย ได้พูดคุยกับคุณมากขึ้นนะ ได้สื่อสารกับคุณมากขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ รุกแรงๆอะ นึกว่าเขาก็ทำนะ แต่ไม่รู้ว่าคุณจะรับรู้ได้หรือเปล่า หรือคุณจะทรายได้หรือเปล่าว่าอันนี้เขาเริ่มรุกคุณแล้วนะ หรืออันนี้เขาเริ่มเข้าหาคุณแล้วนะ อันนี้นุกไม่มั่นใจว่าคุณจะรับรู้ทรายเหล่านี้ได้ไหม แต่เอาเป็นว่ามันก็มี ไวบ์แบบนั้น หรือบรรยากาศแบบนั้นเกิดขึ้นเหมือนกัน ขอดูไพ่สีขาวหน่อย โอ้โห นกบอกแล้วว่าคนคนนี้เขาดูจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้นะ แต่คุณจะรู้หรือไม่รู้มันอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งนกว่าคุณมีเกณฑ์ไม่รู้สูงมาก หรือรู้แล้วทำอิกนอก็ได้นะคะ แต่ไพ่ออกมาบอกว่าโอเคเขาน่าจะแบบเข้ามาชวนคุย เนียนๆคุย เนียนๆสื่อสาร เนียนๆเข้าหาคุณ นกว่าเขาดูอยากมี topic ใหม่ๆในการพูดคุยกับคุณมากขึ้น ในการสื่อสารกับคุณมากขึ้น ไปกันต่อกล่องที่3ใครที่เขาจะมาอ่อนไหวเมื่อได้ใกล้คุณ บางคนคนนี้เป็นคนไกลค่ะ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็เขา ถ้าคุณเป็น นกว่าคนนี้คุณ ขอนกดูหน่อย คนที่เขาจะมาอ่อนไหว หรือว่ามาหวั่นไหวเมื่อได้ใกล้คุณเขาเป็นใครคะ นกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกแฮงถูกโฮเอาไว้ คุณไม่น่าจะคุยแล้วก็สื่อสารกันบ่อยขนาดนั้น คุณต้องไปเช็คให้นกว่าเขาโสดหรือเปล่า หรือว่ามีคนที่จริงจังในชีวิตแล้วหรือยัง อันนี้สำคัญมาก สำคัญมากๆ คือถ้าถามนกว่าคนที่จะมาอ่อนไหวหรือมาหวั่นไหวเมื่อได้ใกล้คุณนกคิดว่าคนคนนี้ เนี่ย Four of Wands บางคนเขาอาจจะมีคู่แล้ว หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้ว แต่นกบอกเลยว่าคุณกับคนคนนี้น่าจะแบบแฮงกันแล้ว หรืออาจจะไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยได้สื่อสารกันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเขามีอุปนิสัยยังไงคะ คนคนนี้เขาเป็นคนรักอิสระในชีวิตตัวเองสูงมาก แล้วก็เป็นคนช่างคิด ช่างฝัน ช่างจินตนาการ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ รักอิสระในชีวิตตัวเองมากๆจริงๆ นกว่าเขาเป็นคนคลั่งรักพอสมควรนะ คือถ้าเขารักใคร หรือถ้าเขาอินกับใคร เขาห้างดูแล เขาห้าง take care แล้วนกว่าเขามีเพื่อนในชีวิตค่อนข้างจำกัด ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าทำไมคนคนนี้เขาถึงมาอ่อนไหว เมื่อได้ใกล้คุณ คือนกว่าคุณดู สวยหล่อ ใช้คำนี้เลย นกสามารถใช้คำนี้ได้เลย Six of Wands มันเป็นลักษณะของความสวยหล่อ คุณดูดีอะนกว่าคุณดูดีในสายตาเขา มัน outstanding ออกมา มันแบบมัน pop up ขึ้นมา นกว่าเขาน่าจะชอบแล้วก็สนใจในตัวคุณ เพราะคุณน่าจะเป็นคนที่ตรง type ตรงสเปคเขา มีหลาย ๆ อย่างที่เขารู้สึกว่าเออคนนี้ตรงสเปค คนนี้คือชอบ คนนี้คือสเปคเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วนกว่าบางคนเขามีช่องทางในการส่อง ช่องทางในการจับตาดู หรือช่องทางในการรับรู้ชีวิตของคุณ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม ทำ บางคนเขา take action มาในช่วงเวลาที่เขามีคู่ หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่จริงจังในชีวิตด้วยซ้ำแต่นกว่าเขาทำ นกว่าเขาจะทำบรรยากาศให้ได้เจอคุณ ทำบรรยากาศให้ได้ใช้เวลาร่วมกับคุณ ทำบรรยากาศให้มันมีโมเมนต์ดีๆ นกว่าเขาทำแน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ นกบอกก่อนเลยนะว่านกไม่เชียร์ แต่โอเคนกเห็นได้ชัดว่าคนคนนี้มีเกณฑ์ที่เขาจะเข้าหาคุณ แต่สุดท้ายต่อให้เขาเข้าหาคุณ เขาก็ให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้อยู่ดีนะคะ หรือให้ความสัมพันธ์ที่มันก้าวไปอีก step กับคุณไม่ได้อยู่ดี เขาชอบคุณมากเลยอะคุณน่าจะมีหลาย ๆ อย่างที่ตรงสเปคเขามาก ๆ แต่ว่าคุณและคนคนนี้มีความ contrast นะ หมายถึงนิสัยไลฟ์สไตล์ค่อนข้างหยินหยางกันประมาณหนึ่ง แต่นกว่าเขาดูชอบคุณเพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูดี ดูตรงสเปคเขา ดูมีหลาย ๆ อย่างที่เขาชอบ หลาย ๆ อย่างที่เขาถูกใจ อ่ะ ไปกันต่อกองที่สี่ใครที่เขาจะมาอ่อนไหวเมื่อได้ใกล้คุณ นกว่าคนคนนี้คุณ บางคนถ้าเขาแบบเขาเป็นผู้ชายเขาจะผิวเข้มกว่าคุณ ขอนกดูหน่อย ใครที่เขาจะมาอ่อนไหวเมื่อได้ใกล้คุณ นกว่าคนคนนี้เคยเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว เขาน่าจะเคยเข้ามาเป็นโอกาส เข้ามาเป็นโอกาสในชีวิตของคุณ แต่ประเด็นคือนกรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ work หรือความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ประสบความสำเร็จ ความสัมพันธ์นี้มันไม่รอด คือนกว่าเขาน่าจะเป็นคน range อายุที่ไม่ต่างกับคุณมาก มี gap หรือว่าช่วงว่างทางวัยที่ไม่ได้ต่างอะไรกับคุณมาก จะห่างกันปี2ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ประเด็นคือทำไมเขาถึงมาอ่อนไหวมาได้ใกล้คุณ นกว่าเขามีความสับสน ไพ่ขึ้นไพ่5คทา มันมีสภาวะของความสับสน นกว่าคุณดูเป็นคนดีในความรู้สึกของเขา แล้วพลังงานหรือ energy ที่คุณส่งไป มันดูเป็นความดี ทีนี้ประเด็นคือนกว่าไอ้ความสับสนของเขาอะค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ คือถ้าเขาคิดกับคุณแค่เพื่อน มันก็คงแบบ โอเคเพื่อนไปเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเขามีความสับสน นั่นหมายถึงว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นเพื่อนได้บริสุทธิ์ใจขนาดนั้น ทำไมเขาถึงมาสับสนมาได้ทำไมเขาถึงมาอ่อนไหวมาได้ใกล้คุณ นกว่าบางคนคุณได้เจอกัน แล้วการเจอกันระหว่างคุณและเขามันน่าจะเกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหัน ทีนี้นกรู้สึกว่า คือนกไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีเพื่อนฝูง อาจจะมี vibe อะไรบางอย่างของเพื่อนฝูงหรือ connection ในชีวิตที่แบบชงด้วยนะคะ แล้วนกว่ามันก็เป็นบรรยากาศแบบ Six of Wands อะนกว่ามันดูเป็นบรรยากาศอะไรต่างๆ ที่ทำให้เขารับรู้ได้ว่ามันก็มีความอ่อนไหวในความรู้สึกเขา แล้วเขาจะทำยังไงกับความอ่อนไหวนี้คะ คือถ้าถามนกอะ นกว่าเขาจะกลับไปคิด แล้วก็กลับไปทบทวนว่าเขาควรจะทำยังไง หรือเขาควรจะ make a move อะไรในความสัมพันธ์นี้ แล้วถ้าเกิดว่าเขาตกผลึกได้อะเขาถึงจะทำ คือนกว่าเขามีเกณฑ์ทำแหละ แต่ว่ามันต้องให้เวลาชีวิตเขากับความสับสน หรือกับการนั่งคิดทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่างกับตัวเองก่อน แล้วถ้าเขารู้สึกว่า โอเค เขาตกผลึกได้แล้วว่าเขาต้องทำอะไร เขาถึงจะทำ แต่ถ้าถามให้นกว่าเขาทำนะ แต่มันอาจจะ take time นิดนึง หรือว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาให้เขาคิดและทบทวนตัวเองหน่อย นกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความผูกพันที่บอกไม่ถูกในความรู้สึกของเขา นกว่าเขาไม่มั่นใจว่าเขารักคุณหรือเปล่า คือมันเป็นคำตอบที่ตอบยากอะ แต่ว่าสับสนไหมสับสนแน่ๆ มันมีความแบบหวั่นไหวอะใช้คำนี้ละกันในความรู้สึกของเขา อะ มากันต่อกองสุดท้ายแล้วกองที่5ใครที่จะมาอ่อนไหวมาได้ใกล้คุณ คนนี้เป็นคนคุณภาพมากๆเลย หน้าที่โปรไฟล์ การงาน ความมั่นคงในชีวิต เขาเป็นคนคุณภาพมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าแบบ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาเป็นใครค่ะ ที่จะมาอ่อนไหวเมื่อได้ใกล้คุณ คนนี้ เขาเป็นคนที่คนเข้าหาเขาเยอะมาก เขามี choice เขามี option เขามีตัวเลือกเยอะ แล้วก็นกว่าเขาเป็น workaholic จริงจังในเรื่องการงาน จริงจังในเรื่องการเงิน คนคนนี้เขาแทบไม่ได้ดึงโอกาส หรือว่าแทบไม่ได้ดึงใครเข้ามาในชีวิตในเรื่องความรักได้ง่ายขนาดนั้น แล้วนกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ นกว่าเขาเป็น workaholic จริงจังในเรื่องการงาน ซีเรียสกับเรื่องงานเงินในชีวิตเขามากๆ ทำไมเขาถึงมาอ่อนไหวมาได้ใกล้คุณ นกว่าคุณและเขามีเกณฑ์ได้เจอกัน ทีนี้เจอกันในครั้งนี้ค่ะ อย่างแรกนกรู้สึกว่ามันมี vibe ของการคุยแบบ deep talk หรือการมีบรรยากาศที่คุยแบบเชิงลึก detail ชีวิตอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ประเด็นคือนกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้คิดว่าจะยัดตัวเองเข้ามาในเรื่องความรัก กับเขาขนาดนั้น บอกแล้วเขาเป็นคนที่มี choice มี option มีตัวเลือกในชีวิตตัวเองค่อนข้างเยอะ แต่คุณไม่ใช่คนที่ส่งพลังงานแบบนั้นใส่เขา เขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณอยากจะ flirt เขา เขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณอยากจะเข้าหาเขา แล้วนึกว่าอะไรแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขา ค่อนข้างแปลกใจ คือนกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ น่าจะมีคนเข้าหาเยอะ แล้วเขามั่นใจมากๆว่ายังไงคนที่เข้ามาหาเขา เดี๋ยวยังไงคนที่แบบ ยังไงคนก็ต้องชอบเขาอะไรประมาณนี้ แต่ว่าคุณไม่ได้คิดกับเขาในเวนั้น ทีนี้มาดูว่าเขาจะทำยังไงกับคุณในอนาคต หู นกว่าคนคนนี้ ถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่เคยพยายามกับความสัมพันธ์ไหนเลยในเรื่องความรัก นกว่าเขาจะพยายามกับคุณ นกเห็นว่าเขาจะลองพยายามกับคุณดู ใช่ เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะนกว่าคุณทำให้เขารู้สึกว่ามันดู challenge คุณทำให้เขารู้สึกว่ามันดูท้าทาย คุณทำให้เขารู้สึกว่ามันดูเป็นความสัมพันธ์ที่ มันดู challenge ในความรู้สึกของเขา นกว่าเขามีเกณฑ์เดินหน้าจีบคุณ หรือเดินหน้าเข้าหาคุณในรูปแบบของความรัก ใช่ เพราะว่า จะพูดยังไงดี นกว่ามันเป็นสภาวะของความรู้สึกที่ เหมือนพอคุณไม่ได้เป็นคนที่วิ่งตามเขา แล้วส่วนใหญ่มันมีแต่คนที่แบบวิ่งตามชอบเขาสนใจในตัวเขา แต่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณมีไวบ์แบบนั้นเลย มันก็เลยทำให้เขาค่อนข้างสนใจในตัวคุณ นกบอกแล้วว่าคุณน่ะโฟกัสกับตัวเองมาก หมายถึงเขาเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากวิ่งตามในเรื่องความรัก ก็อยากให้เรื่องความรักและความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องชิลๆ แล้วนกว่าความสัมพันธ์เนี่ยคุณไม่ได้แบบ คือเขาเป็นคนคุณภาพอะนกว่าโปรไฟล์หน้าที่การงานความมั่นคง หน้าตาโอเคไหม หน้าตาโอเคไหม นกว่าไม่ได้สเปคคุณอะ หน้าตาเขาดีนะ แต่เขาแค่ไม่ใช่สเปคคุณเท่านั้นเอง ใช่ค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้แบบคนคนนี้เขามีความรู้สึกว่าแบบ มันแปลก มันดู challenge มันดูท้าทาย มันดูแบบคุ้มค่าที่จะได้มา <laughs> โอเคค่ะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่จะมาอ่อนไหวไม่ได้ใกล้คุณ เป็นยังไงกันบ้าง ได้กองไหนกันบ้าง ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในทุกวันจันทร์ พุธ เสาร์ วันนี้นกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย